ลาบปลาดุกใส่มะม่วงเปรี้ยวครับผมฝีมือลุงเอ็กพาแซ่บนะครับวันหยุดรับออเดอร์ครับผม จัดส่งสี่สิบถุงครับวันนี้โอ้โหพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวนะครับ สุดยอดครับผมใส่ข้าวคั่วหอมๆ น่ากินมากๆครับผมรับรองว่ารสชาติเจ้มจนเช่นเคยครับผม ครับพบกับลุงเอ็กพาแซ่บเช่นเคยนะครับวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับวันนี้ก็มาจัดส่งออเดอร์เช่นเคยครับผม วันนี้ลุงเอ็กจะเสนอเมนูลาบปลาดุกครับผม ลาบปลาดุกย่างนะครับวันนี้ออเดอร์สี่สิบถุงครับผมน่าจะเลยๆด้วยนะครับ นี่ครับผมเสร็จแล้วก็มาแกะเอาเนื้อมานะครับตอนนี้ปนีกำลังแกะนะครับ ต้องดึงคีบออกนะครับ เอาส่วนก้างออกเอาคีบออก คีบหลังคีบพื้นท้องครับผม เสร็จแล้วเราก็เอาเนื้อมันนะครับ เสร็จแล้วก็ลูดลงไปเลยครับผมนี่ครับผมเอาแต่เนื้อมันนะครับ ตรงพื้นท้องมันก็ระวังก้างนะครับจะเป็นก้างซี่ๆครับผมปลาดุกนะครับ นี่ครับก็แกะแกะแล้วเดี๋ยวก็มาสับครับผม ตอนย่างไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับพอดี ลุงแอ๊กไปทำงานครับผมไปขายยำนะครับก็เลยให้ยายย่างไว้ไม่ได้ถ่ายนะครับ ย่างเตาถ่านนะครับหอมๆครับผม อ่าเมื่อแกะเสร็จแล้วครับผมก็มาทำการสับเลยนะครับ ตอนนี้ป้านีก็กำลังสับนะครับ สับเสร็จเดี๋ยวก็จะไปคั่วเครื่องกันเลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูเครื่องครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับเครื่องที่เราจะนำไปคั่วนะครับก็จะมีพริกขี้หนูครับผม มีตะไคร้ซอยนะครับ มีหอมแดงนะครับ แล้วก็กระเทียมแกะครับผม นี่ขาดไม่ได้เลยนะครับลาบปลาดุกครับผมข่าครับผม หัวข่านะครับข่าแก่ข่าอ่อนได้เลยนะครับ ไปเลยครับผมสูตรนี้รับรองว่ารสชาติอร่อยครับผมลุงแอ๊กทำออเดอร์ส่งลูกค้านะครับวันนี้ เดี๋ยวไปคั่วเครื่องกันเลยครับผม ดูครับดูมะม่วง มะม่วงซอยครับผม ไปครับเดี๋ยวไปคั่วเครื่องกันเลยครับผม มาครับมาคั่วเครื่องกันเลยครับผมตั้งไฟนะครับใส่กระทะครับผม นี่ครับ ตะไคร้ซอยลงไปครับผม ตามด้วยข่านะครับ ใส่ลงไป ตามด้วยนี่ครับ หอมแดงต้องหั่นซอยหน่อยครับถ้าใส่เป็นลูกๆมันจะสุกยากนะครับใส่ลงไป ตามด้วยนะครับกระเทียมแกะนะครับใส่ลงไป สูตรนี้สูตรคั่วนะครับสุดยอดอยู่แล้วครับผม เสร็จแล้วครับผมนี่ครับพริกขี้หนูใส่ลงไปครับผม วันนี้สี่สิบถุงนะครับ เครื่องเยอะเต็มกระทะครับผม เสร็จแล้วครับผมเราก็ทำการ คั่วนะครับคั่วให้ทุกสิ่งทุกอย่างสุกนะครับ ลาบปลาดุกใส่มะม่วงเปรี้ยว สูตรนี้คั่วเครื่องนะครับ สุดยอดครับผม แล้วลุงแอ๊กขออนุญาตคั่วเครื่องให้สุกก่อนนะครับ หอมมากพี่น้อง โอ้โหเครื่องสมุนไพรเต็มๆครับผม สูตรนี้ทำตามลุงแอ๊กพาแซ่บได้นะครับ รับรองว่ารสชาติอร่อยเจ้มจนที่สุดแล้วครับผม นี่ครับวันหยุดรับออเดอร์นะครับสร้างอาชีพสร้างรายได้ครับผม ลุงแอ๊กก็ทำหลายอย่างนะครับ อาชีพหลักก็คือ ขายยำครับผม จันทร์ถึงศุกร์ขายยำนะครับแล้วก็วันเสาร์ลุงแอ๊กก็จะรับออเดอร์ทำนี่ครับกับข้าวบ้างนะครับ ตัดหญ้าบ้างครับผมหน้าฝนก็ไปตัดหญ้านะครับหญ้าเยอะ ทำปลาเกลือบ้างทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาจ้างครับผม สร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับแต่วันนี้จะมาลาบปลาดุกครับผม ส่งออเดอร์ลูกค้าสี่สิบถุงนะครับ ได้ทีแล้วครับผม เดี๋ยวลุงแอ๊กก็จะนำไปปั่นนะครับลุงแอ๊กไม่โขกนะครับเพราะว่ามันเยอะครับผมโขกไม่ไหวครับผมใช้เครื่องปั่นปั่นเลยนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วก็มาปั่นนะครับผม นี่ครับ ปั่นเสร็จเดี๋ยวก็ จะไปลาบกันเลยครับผม อ่าตอนนี้ก็มาหั่นหอม ผักชีสะระแหน่นะครับ ผักไผ่ครับผม เตรียมเครื่องผักที่จะลาบนะครับผมนี่ครับ มีหลายอย่างครับผม เสร็จแล้วเดี๋ยวไปลาบกันเลยครับ มาครับมาลาบกันเลยครับผมนี่ครับเครื่องที่เราคั่วไว้ปั่นเรียบร้อยครับผมใส่ไปครับ นี่ลุงแอ๊กจะลาบสองครั้งครับ มันเยอะครับผม ใส่เครื่องไปก่อน ประมาณนี้ก่อนครับผม อ้าวปรุงกันเลยครับผม ของแซ่บของนัวก่อนเลยอันดับแรกนะครับ ใส่นิดหน่อยนะครับพอประมาณครับผมต้องใส่นะครับไม่ใส่ไม่อร่อยครับผมทำให้ลูกค้าก็ต้องใส่นะครับนอกจากลูกค้าบอกว่าเออไม่ใส่ชูรสนะครับ อะไรอย่างนี้นะครับถ้าเขาไม่เอาชูรสลุงแอ๊กก็ไม่ใส่ให้นะครับ อ่ามาครับ พริกป่นลงไปครับผม อย่าเพิ่งใส่เยอะนะครับเพราะว่าเราคั่วเครื่องในในคั่วเครื่องเราใส่พริกสดไปแล้วนะครับ ไม่เผ็ดแล้วเราค่อยเติมเอานะครับประมาณนี้ครับผม เสร็จแล้วครับผมตามด้วยข้าวคั่วครับ ใส่ลงไป ข้าวคั่วนี่ลุงแอ๊กคั่วเองนะครับเนี่ยต้องคั่วเองนะครับพริกก็ต้องคั่วเองครับผมจะได้หอมๆนะครับไปซื้อตลาดไม่ได้นะครับต้องคั่วเองครับผมเอาข้าวเหนียวนะครับใส่ลงไปพอประมาณครับผม อ่าเสร็จแล้วครับผมนี่ครับปลาร้าขวดนะครับ ใส่ลงไปพอประมาณนะครับปลาร้ากะเอานะครับ ไม่มีการตวงครับผมเพราะทำเยอะนะครับ เสร็จแล้วครับผมตามด้วยน้ำปลาครับผมใส่ลงไป ก็กะเอานะครับอย่าเพิ่งใส่เค็มมากไม่เค็มเราเติมได้ครับผม เสร็จแล้วครับผมนี่ครับมะม่วงซอยนะครับลงไปครับผม ยังไม่ต้องใส่มะนาวนะครับเพราะว่ามันเป็นมะม่วงเปรี้ยวนะครับเป็น ลาบปลาดุกใส่มะม่วงเปรี้ยวนะครับน้ำดอกไม้เปรี้ยวปิดเลยนะครับเราต้อง อ่า ขยำกับมะม่วงให้กับเนื้อปลาดุกนะครับอ่าแล้วค่อยชิมนะครับมะนาวใส่ทีหลังนะครับ อ่าเสร็จแล้วครับผมแล้วก็ทำการโคเลโคเลเช่นเคยนะครับ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเครื่องปรุงกับเนื้อปลาดุกมะม่วงมะม่วงให้มันเข้ากันก่อนนะครับยังไม่ต้องใส่มะนาวนะครับ อุ้ยหอมพี่น้องว่ามันก้อยกับปอมมารด สุดยอดครับผม นี่ครับเดี๋ยวลุงแอ๊กขอคลุกเคล้าก่อนนะครับ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆครับผมมันกระมังใหญ่ลาบยากหน่อยนะครับเดี๋ยวก็ต้องใส่ถุงมือนะครับถุงมือแล้วก็เอา มาคลุกเคล้าใช้ต้องใช้มือช่วยนะครับอย่างนี้คงไม่เข้าเครื่องครับผม โอเคขยำเสร็จแล้วนะครับลุงแอ๊กชิมดูแล้วมันไม่เปรี้ยวนะครับเราก็ต้องใช้ น้ำมะนาวช่วยนะครับ
ลงไปอยู่ข้างล่าง
ใส่ลงไปพอประมาณนะครับ เสร็จแล้วครับผมก็ทำการคลุกเคล้าอีกทีนะครับ เอาจนรสชาติได้นะครับค่อยใส่หอมผักชีลงไปครับผม หอมผักชีผักไผ่นะครับ สะระแหน่ครับผม เพิ่มความหอมครับผม เสร็จแล้วครับผมรสชาติได้แล้วอร่อยโอ้ยพี่น้องนัวครับนัวน้ำปลาร้านะครับเราก็ใส่ ผักไผ่ลงไปครับผมอันนี้ผักไผ่นะครับ ตามด้วย สะระแหน่ครับผม ใส่ลงไป ตามด้วยต้นหอมครับผมใส่ลงไป พอผักก็สุดยอดครับผม ตามด้วยผักชีครับ ใส่ลงไปนะครับ อ่าเสร็จแล้วครับผมเราก็ทำการโคเล่โคเล่อีกรอบนึงครับผมรอบสุดท้ายนะครับ หอมขนาดพี่น้องรสชาติกระแซบครับผมซิมเบิ้งแล้วนะครับเด้อ สุดยอดครับผมกินกับข้าวเหนียวจำเบเบ้โอ้ วันนี้จัดส่งออเดอร์ลูกค้าครับผม ก็ทำยากอยู่เหมือนกันนะครับหลายขั้นตอนครับผมแต่ทำแล้วมันก็อร่อยนะครับลูกค้าก็สั่งเยอะนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผมเสียงสูงเสียงยาวอีกแล้วนะครับลุงเอ็กพาแซ่บครับผมรับออเดอร์วันนี้ครับผม วันหยุดนะครับ สร้างอาชีพสร้างรายได้ครับผม ลาบปลาดุกใส่มะม่วงเปรี้ยวนะครับมะม่วงน้ำดอกไม้โอ้ยรสชาติ จัดจ้านรับรองว่ารสชาติเจ้มจนเช่นเคยครับผม อ่าเสร็จแล้วนะครับก็จะให้ปนีตัก นะครับ แล้วก็ไปส่งลูกค้านะครับ อ่าคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมนะครับชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์ต่อพี่ๆน้องๆนะครับวันหยุดรับออเดอร์ครับผมจัดส่งลูกค้า ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงเอ็กพาแซ่บด้วยครับ คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม